อ่ะ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันครับกับ thebanktv Video Game Review นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเกมนะครับ Assasin Creed The Origin นะครับผม แน่นอนนะครับว่า Assasin Creed Origin เนี่ยก็เป็นอีกผลงานหนึ่งนะครับ ชิ้นโบแดงของ Ubisoft เลยทีเดียวนะครับ เปิดตัวประมาณปีตุลาคม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตั้งแต่ที่เปิดตัวออกมาเนี่ย ก่อนเปิดตัวเนี่ยก็เห็น trailer นะครับ เป็นภาพเกี่ยวกับเมืองอียิปต์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหว้าว มันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ น่าเล่นมากๆ เวลาผมมาสัมผัสครั้งแรกเนี่ย ผมเคยผ่านการเล่นภาค Unity Black Flag นะครับ Syndicate มาก่อนนะครับ พอมาจับ Origin เนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความประทับใจก็คือ มันมีกลิ่นอายของ Action อาร์ พี จี นะครับ คนเล่นเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องเล่นตามเนื้อเรื่องหลักทุกอย่างนะครับ เราสามารถเลือกไปทำ quest เสริมได้ก่อนก็ได้ อย่างผมเนี่ยทำ quest เสริมจนแทบหมดถึงจะมาเริ่มเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวเกมก็เปิดอิสระให้เราเนี่ยเลือกการกระทำของเราได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยระบบการต่อสู้หรือ Combat System เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นการจำลองระบบการต่อสู้แบบ Dark Souls นะครับ แต่ว่าทำออกมาได้ดีกว่าตรงที่ว่ามันเป็นระบบการต่อสู้ที่เราเนี่ยสามารถจับจังหวะ parry หรือ defense ได้นะครับ ซึ่งต่างจาก Dark Souls ตรงที่จังหวะในการต่อสู้ของ Dark Souls เนี่ยจะยากต่อการจับจังหวะนะครับทำให้เราอาจจะต้องปาจอยทิ้งเลย แต่ว่า Assasin Creed Origin เนี่ยเป็นการทำ Combat System ออกมาผสมผสานได้ระหว่าง Assassin's Creed ภาคเดิมและระบบเกมแบบ Dark Souls ได้อย่างลงตัวนะครับ ใครที่ชื่นชอบการ Action อาร์ พี จี แบบความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยก็ไม่ควรจะพลาดภาค Assasin Creed The Origin ไปโดยประการใดนะครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยต้องแน่นอนว่า Assasin Creed Origin เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ออปชันเนี่ยมีการปรับแต่งให้เราสามารถเห็นได้เลยว่าปรับแต่งออปชันใดจะเป็นยังไงและกินทรัพยากรการ์ดจอไปเท่าไหร่ ซึ่งผมชอบมากนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกปรับแต่งออปชันต่างๆในการ์ดจอของเราได้เหมาะสมกับเครื่องของเราเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่น Assassin's Creed เนี่ยก็บอกตรงว่ามาเล่นภาคนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ไปเล่นภาคก่อนๆมาก่อนจะได้เข้าใจและสัมผัสความเป็น Assassin's Creed มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ